สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูกิ๊ฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนคำอวยพรค่ะ การเขียนคำอวยพรถือว่าเข้ากับช่วงเทศกาลตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติกันแล้วค่ะเด็กๆ การเขียนคำอวยพรในโอกาสต่างๆ หนึ่ง วันปีใหม่ สอง วันเกิด สาม วันสงกรานต์ สี่ วันแม่ ห้า วันพ่อ หก งานแต่งงาน เจ็ด จบการศึกษา ต่อไปเรามาดูหลักการอวยพรกันค่ะ หลักในการอวยพรข้อที่หนึ่ง สอดคล้องกับผู้รับพรและโอกาส นักเรียนต้องดูด้วยนะคะว่านักเรียนจะอวยพรให้เพื่อนหรือให้ผู้ใหญ่ หลักในการอวยพรข้อที่สอง เขียนถึงโอกาสในการให้พร นักเรียนต้องดูด้วยนะคะว่านักเรียนจะอวยพรในโอกาสใดบ้าง หลักในการอวยพรข้อที่สาม ถ้าอวยพรให้กับผู้ที่อาวุโสกว่า ควรอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือ ตัวอย่างเช่น สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัว ประสบความสุขความเจริญ หลักในการอวยพร ข้อที่สี่ ใช้คำอวยพรที่สร้างสรรค์ คำอวยพรต้องเป็นพรที่สร้างสรรค์ สมมติว่าวันนี้เป็นวันเกิด วันนี้เป็นวันเกิดเราเลย ตื่นเช้ามาตักบาตรด้วยจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส แต่เพื่อนมาอวยพรวันเกิดให้เราว่า แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะแก อะไรอย่างนี้ บางทีเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันแก่ ดังนั้นหลักการพูดอวยพรเลย ถ้าเป็นวันเกิดจะไม่พูดเรื่องแก่ จะไม่พูดเรื่องเจ็บ เราจะไม่พูดเรื่องการตาย เราจะไม่พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุต่างๆ คำพูดทุกอย่างต้องเป็นในแนวทางสร้างสรรค์ เช่นอะไรบ้าง แนวทางสร้างสรรค์ มีสุขภาพที่ดี มีความร่ำรวย เงินทอง ความสำเร็จ อย่างนี้คือคำอวยพรที่สร้างสรรค์ เราก็ประดิษฐ์คำไปตามความเหมาะสม ในการใช้คำอวยพรที่สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ต่อไปหลักในการอวยพรข้อที่ห้า อันนี้กาดอกจันไว้เก้าล้านดอกเลยค่ะนักเรียน ใช้ภาษาที่เหมาะสมโดยใช้คำที่สุภาพ ทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพไหม อันนี้ถามเด็กป ห้า อีกรอบค่ะ ทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพไหม ทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพหมดเลย ดังนั้นไม่ว่าเราจะอวยพรให้ใครก็แล้วแต่ เราต้องคำนึงถึงความสุภาพไว้ ต่อให้คนนั้นเป็นเพื่อนสนิทของเรา แบบซี้กันเลย ไปไหนกอดคอกันไปทุกที่ บางทีภาษาที่เราใช้อาจไม่เหมาะสม อันนี้ครูกิฟเข้าใจ แต่ข้อความทั้งหมดต้องอยู่บนพื้นฐานของ ของอะไร ของความปรารถปรารถอะไรลูก ปรารถนาดี อันนี้คือประเด็นหลัก จบแล้วนะคะ หลักในการเขียนคำอวยพรของครูกิฟทั้งห้าข้อในวันนี้ เป็นไงคะ ยากกันหรือเปล่า แต่ครูกิฟเชื่อว่านักเรียนของครูทำได้อยู่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ครูกิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ